เช็คสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกรกฎาคมนะคะ มีหนึ่งรายการที่รับเร็วขึ้นค่ะ จะเป็นรายการไหนอย่างไรนะนะก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในคลิปนี้ค่ะมาแจ้งตารางโอนเงินนะคะสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกรกฎาคมนะคะ หลายๆท่านเนี่ยสอบถามนะคะว่าจะมีเงินพิเศษไหมอย่างไรคะคลิปนี้ฟังจบแล้วก็จะรู้ชัดเจนเลยนะคะสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกรกฎาคมนะคะ เริ่มกันในวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะ ทุกคนก็จะได้รับสิทธิ์ตามปกติ เป็นวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทนะคะส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มต่อ สาม เดือน แปดสิบ บาทค่ะทุกคนแล้วก็วงเงินค่าโดยสารนะคะ อันนี้บอกไว้เลยว่าทุกคนนะคะจะได้แบบนี้เลยนะก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หลายๆท่านเนี่ยคิดว่าได้เป็นบางคนนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้สิทธิ์ถ้าเกิดว่าใครเดินทางนะคะ ด้วยรถโดยสารนะไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารขนส่งสาธารณะนะคะ ในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ได้เลย ใครที่อยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวในรอบนี้เขาก็ขยายการใช้บริการให้นะคะ เพิ่มเติมในส่วนของรถทัวร์ค่ะ ของบริษัทขนส่งนะคะ บขส.แล้วก็บริษัทขนส่งเอกชนนะคะ หลายๆที่เนี่ยก็รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วย บางท่านเนี่ยใช้เดินทางได้ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเลยนะคะ ในวงเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพียงแค่แจ้งว่าจะใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ พร้อมแสดงบัตรประจำตัวประชาชนที่จุดจำหน่ายตั๋วได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าวงเงินไม่พอก็สามารถจ่ายเป็นเงินสดเพิ่มเติมได้ แต่ว่าจะใช้ได้เฉพาะสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นนะคะ และนอกจากวงเงินตรงนี้นะคะจะก็จะเป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปานะคะ ค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาท ค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทหักมาในบิลเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้ไฟฟ้าใช้น้ำประปานะคะ อยู่ในส่วนของภูมิภาคแล้วก็ของนครหลวงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้น้ำจากอบต.นะคะ อันนี้ใช้สิทธิ์ไม่ได้แน่นอนค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยก็สามารถไปลงทะเบียนได้ตลอดเวลานะคะ ที่สำนักงานไฟฟ้าและประปาใกล้บ้านค่ะ และหนึ่งรายการที่ได้รับเร็วขึ้นนะคะ ก็คือเงินเพิ่มเติมสำหรับผู้พิการนะคะ สองร้อย บาท ซึ่งทุกเดือนนั้นจะเข้าวันที่ ยี่สิบ นะคะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเงินจะเข้าบัญชีในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมก็สามารถไปกดออกมาใช้ได้เลยนะคะ เพิ่มเติมให้สำหรับกลุ่มผู้พิการที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็เป็นผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ เมื่อเมื่อรวมกับเบี้ยยังชีพประจำเดือนแล้วนะคะ ก็จะรวมเป็น หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะทุกคน และสำหรับเงินพิเศษนะคะ ที่หลายคนสอบถามว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะได้อีกหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือยังไม่ได้นะคะ เงินพิเศษหรือเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยตามโครงการสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะจ่ายทั้งหมด สาม รอบนะคะ รอบแรกเดือนมีนาคม รอบที่สองเดือนมิถุนายน และรอบที่สามจะได้รับกันในเดือนกันยายนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครรออยู่นะ รอเดือนกันยายนเลยนะคะ จะโอนในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม กันยายนค่ะ ซึ่งก็จะมีคนที่ได้รับ หนึ่งร้อย บาทบ้าง สองร้อย บาทบ้าง สามร้อย บาทบ้างนะคะ แล้วแต่วันเกิดนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นั่นเองค่ะทุกคน เงินส่วนนี้เนี่ยจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์นะคะ และนอกจากนี้ค่ะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายนนี้ก็ติดตามนะคะว่าโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้นจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันไหนนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ได้บอกไว้ว่ายังยืนยันไทม์ไลน์เดิมก็คือไตรมาสที่สามของปีนี้นะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนค่ะ แล้วก็เตรียมตัวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีแอปทางรัฐอยู่แล้วก็เก็บไว้นะคะ รออัปเดตค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาติดตั้งในมือถือของเราได้ง่ายๆเลยนะคะ ช่องทางก็จะดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะคะ ก็เป็นแหล่งดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่น่าเชื่อถือค่ะ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ เอามายืนยันตัวตนได้ ซึ่งช่องทางการยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันทางรัฐมีหลายช่องทางมากๆนะคะ และแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็มีประโยชน์นะคะ สามารถใช้บริการของทางหน่วยงานภาครัฐได้เยอะเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คเบี้ยยังชีพประจำเดือนนะของเด็กของผู้พิการของผู้สูงอายุ หรืองานจากหน่วยงานอื่นๆก็มีให้บริการค่ะ ใครดาวน์โหลดมาแล้วเป็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์มาแชร์ให้เพื่อนๆเราได้อ่านกันได้เลยนะคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะหากว่าวิดีมีประโยชน์นั้นก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ